สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอามาเจอกันอีกคลิปครับ นี่วันนี้ก็มาลุยซีลกรุ๊ปแล้ว นี่ ช่างพอ ถอดสเตอร์แล้วครับ เปลี่ยนซีลกรุ๊ปนะ จอดไว้เฉยๆก็รั่วนะ ดูขึ้นสนิมครับ แต่ตอนผมขยับมันไม่รั่วแล้วนะ ไอตอนจอดฝั่งเนี้ยมันรั่ว แล้วพอเราจะปลดโซ่นะเราก็เดินหน้าไปหน่อย เดินให้ไอ้ถังอุ้มมันพ้นคานตัวนี้ครับ เพื่อเราได้แบบกลางอุ้มนะ ให้มันพ้นไอ้เหล็กตัวนี้ พอขยับเดินหน้าไปก็ไม่เห็นรั่วแล้วนะ ที่แรกก็คิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว เปลี่ยนดีกว่านะ น้ำมันยังใสกิ้งเลยนะ ปีนี้ไม่รื้อนะ เพราะว่าปีที่แล้วก็ เนี่ยฝั่งนี้มีปัญหา ฝั่งซ้ายนะครับรื้อเช็คไปแล้ว ฝั่งนี้น่าจะเคยรื้อตอนปีแรกนะ ฝั่งขวา อันนี้ก็รื้อปีที่แล้วปีที่สองนะครับ ปีนี้ก็เลยจะไม่รื้อนะ เปลี่ยนแค่ซีลกรุ๊ปก็จบนะครับ ไม่ต้องรื้อไอ้เช็คห้องนะ มีโซล่าไหม เอามาล้าง มาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็ ช่างพอเริ่มใส่ใบแล้ว นี่ แต่ว่ายังไม่ได้ป้ายสีนะ ลืมครับที่จริงว่าจะให้ เอาน็อตจุ่มสีด้วยนะก่อนขัน มันจะได้ถอดมาใหม่นะ เวลาเราเกี่ยวมันชอบหลุดนะน็อตพวกนี้ ปีที่แล้วหลุดเยอะมากนะครับ เจอดินแข็งนี่หลุดดีมากสลักก็ตีเข้าไปแล้ว นี่ครับ ตีไม่ยากนะเข้าแบบง่ายๆเลย อันนี้สลักที่แถมมากับ กับโซ่นะ ผมลองตอกเข้าไปแล้วมันก็หลวมนะ เนี่ย อันนี้ที่เขาแถมมานะครับ เนาะลองตอกเข้าแล้ว มันไม่ค่อยตึงผมก็เลยเอาสลักเก่าผมมาใส่ คือตัวนี้นะ ผมเคยซื้อไว้นะครับก็ เป็นสลักซีฟานะครับ ตีเข้าไปแล้วนะครับ มันก็ดีขึ้นนิดนึงนะ แน่นกว่าตัวนี้นิดนึง น่าจะได้แต้มไว้นะ เชื่อมแต้มไว้เพื่อกันหลุดนะครับ ปกตินี่ผมมีแต่แบบ ตอกกว่าจะเข้านะ พอมาสองปีนี้โอ้โหแบบตอกเข้าง่ายมากปอนเล็กสกิดเบาๆก็เข้าแล้ว ปกติปอนใหญ่เนี่ยโอ้โหฟาดจนกว่าจะเข้านะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว ใช้ไปปีหนึ่งปีหน้าก็เปลี่ยนสลักนะครับ ตอกเปลี่ยนสลักใหม่ ผมจะพยายามเปลี่ยนทุกปีนะสลัก ฝั่งนี้ก็ใส่แล้วนะครับ roller เนี่ยได้ลูกนี้แหละใส่ แมงป่องสองลูก ไอ้ ลูกหน้าฝั่งนี้ ลูกบนก็ใส่แล้ว ใส่รองแบบนี้แหละเนี่ยมันมีน็อตตัวเมียรองอยู่ ต้องรองให้มันแบบนี้นะ มันจะได้ไม่ไปเฉาะตรงโน้น ประกอบสเตอร์เรียบร้อยครับนู่นนะ เปลี่ยนซีลกรุ๊ปแล้ว โอ้น้ำมันออกแบบ เยอะอยู่นะ น้ำมันออกเกือบครึ่งถังนะครับ เดี๋ยวต้องหามาเติมคืนนะ roller ก็ใส่เรียบร้อยนะฝั่งนี้ บนล่างเรียบร้อยครับก็ ไอพอคลี่โซ่แล้ว รอล้อนำก่อนครับ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าจะมาไหม นี่ ได้โซ่ใหม่สวยๆเลย แต่เป็นโซ่มือสอง ก็คงไม่ว่ากันนะ เอาเร็วดิ กี่โมงแล้วเนี่ยเลย จะถึงเวลาเลิกงานแล้ว สี่โมงสี่สิบครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะ เดี๋ยวฝั่งโน้นรอเชื่อมก่อนนะ ฝั่งโน้นว่าจะถอดน็อตออกมาคืนนะจุ่มสีก่อนครับ จุ่มสีกันคายก่อน แล้วก็แต้มสลักนะ สลักโซ่ครับแต้มไว้ มันเข้าง่ายเกินครับไม่ไว้ใจเดี๋ยวมันหลุด แต่มันไม่น่าหลุดหรอก แต่เราก็จะแต้มไว้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนซีลกรุ๊ปใส่ roller ฝั่งนี้เช็คแล้วมันยังไม่กินนะ เนี่ยไอ้พวกที่ ตัวที่สามอะไรไปนะก็ยังยังหนาอยู่ครับ ก็เลยไม่ต้องถอดสลับนะ ใส่แค่สองลูกหน้าก็จบแล้วนะครับแล้วก็ลูกบน แล้วก็เปลี่ยนซีลกรุ๊ป เรียบร้อยครับเหลือทำการล้างนิดหน่อยนะครับเนี่ย เชื่อมไอ้ที่ยึดน็อตนิดหน่อยมันหลุดนะครับ เสร็จแล้วก็รอแค่ล้อนำก็จะได้ต่อโซ่นะ ต่อโซ่สายใบก็ช่วงล่างก็เรียบร้อยนะครับ พร้อมวิ่งแล้ว พรุ่งนี้เด็กน้อยก็ไปเรียนนะ น่าจะรอทำตอนเย็นนะครับตอนเขาเลิกเรียน ให้มาประกอบโซ่นะ ประกอบช่วงล่างเสร็จก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรแล้วเหลือโซ่คอครับโซ่คอก็ยังไม่มีตังค์เปลี่ยนนะ ว่าจะรอเกี่ยวข้าวขายก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับปีนี้ไม่ได้เช็คอะไรเยอะ เพราะว่าปีที่แล้วก็เช็คหมดแล้วนะครับข้างบนตู้นวดตะแกรงก็เปลี่ยนใหม่ปีที่แล้ว พวก ไอ้เพลาทรงกำลังก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เกลียวก็เสริมหมดเรียบร้อยนะครับทุกจุดแล้ว น่าจะหมด น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ก็เราดูพี่จ๊ะครับ เดี๋ยวดูว่าพี่จ๊ะจะมาเช็คตรงไหนอีกนะครับ พี่จ๊ะมาสิ้นเดือนนะ สิ้นเดือนกันยาตอนนี้ก็ไปอยู่สุพรรณนะไปหา ภรรยา <laughs> ไอ้เลยมีอะไรฝากถึงพี่จ๊ะไหม พี่จ๊ะดูอยู่เด้ บอกว่าอะไร รีบมาไหม ให้รีบมาไหม ไม่ต้องหรอกเนาะเราทำเสร็จแล้วพี่จ๊ะไม่ต้องมา เรามาเกี่ยวเลย เรามาสิ้นเดือนเลยเนาะ มีไหมไอพอมีไหม ฝากถึงไอแชมป์หน่อย เอาไอพวกนี้ ไปไหนอะยกมาใส่ดิ เร่งอีก อีกอีก เยอะหน่อยโอ้ พอนพอน เออเนี่ยเนี่ยประมาณนี้แหละ เออมันเดินแล้ว เอาไว้อย่างนี้แหละ พอดันมาเปล่า เออ อีกนิดนึงเบาๆนะ เดินข้างเดียวนะ ไป ไปอีก อีก เออเออประมาณนี้แหละ กดลง เยอะ ไว้เทศไว้เทศ เออประมาณนี้แหละ เออ เออนั่นแหละ พอพอพอ ดับเลยดับเลย โอ้สวยงาม ไอ้พอ เหนื่อยไหมวันนี้ เมื่อวานโอ้โหใส่ฝั่งนู้นปวดหลังวันนี้ปวดไหม ไม่ปวด ไม่ปวด เมื่อวานเขางัดโซ่ฝั่งนู้นนะโอ้เขาบอกบ่นปวดหลัง วันนี้ไม่ค่อยเหนื่อยแล้วเนาะใช่ไหม เหนื่อยไหม มึงพูดไม่เป็นเหรอ โอ้นี่เรียบร้อยครับ เอาหาน็อตมาใส่นี่หน่อย เดี๋ยวจะได้เชื่อม เนี่ยเนี่ยเอาน็อตมาใส่ตรงกลางเนี่ย มันมีรูอยู่ข้างในเนี่ยแซะดินออก นี่ผมจะเชื่อมตรงนี้ครับ เชื่อม เอา มาแซะดินเลย ล้วงไปข้างในเนี่ยมันมีรูอยู่เนี่ย อันนี้ก็ไว้แค่นี้ รอล้อนำก่อนเนาะ โอ้สวยงามเลย